เดี๋ยวเราก็เดินมาเรื่อยนะครับเนี่ย กว่าจะได้แต่ละภาพนะครับ ไม่ธรรมดาเด้ออย่าบอกให้ ผมจะได้ภาพมาให้ทุกคนดูนะโอ้อุตสาหะมากเลยผม <laughs> ที่ไหนเนาะไปที่ไหนเนาะนี่เนาะ รถโลก ไปคนเดียวทันเปล่าเนี่ย นี่ครับทางเดินนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ โอ้ไกลมากเลย กว่าจะได้แต่ละภาพเนี่ย ว้าว ปัดเอ้ยถึงแล้วเว้ย เนี่ย ที่ไหนไม่รู้โว้ นี่ครับ ยอดดอย เฮ้ย โอ้ยติด ติด กับดัก ว้าว มากับแม่กับพ่อคนนี้ อันนี้ป่ะแม่ ใช่ไหม วันนั้นมันตรงไหนแม่ที่ผมมาทานลูก งงว่ะ ว้าวถึงแล้วครับ นี่สุดสวยเลย เป็นไงคราวนี้มาถึงแล้วโอ้โหเย็นช่ำ โอ้ โอ้ สวยงามมากครับอันนี้เราทำข้าวไร่นะครับเนี่ย เป็นข้าวดอยนะครับ ว้าวสวยงาม โอ้ โอ้โห นี่นะครับ ผมพาไปดู ว้าว โอ้ เด้ สวยงามมาก โอ้ดอยนู่นทำงาน ได้ยินเสียงน้ำไหลข้างล่างนะครับโอ้เชิงเขา น้ำไหลแรงมากเลย เราอยู่กลางหุบเขาโอ้อากาศชุ่มฉ่ำจริงๆนะครับตอนเนี้ย สุดยอด แม่เก็บผักอะไรไหม วันนี้พ่อมาใส่ปุ๋ย ว้า เดี๋ยวมาลุยโอ้นก นกอะไรไม่รู้นี่ คันเนาะ ไปทางมากัดเลยเหรอ ไปพูดถึงเขา นี่ครับ สวยงาม ครับ โอ้ย รถแจม โอ้ สวยงามสวยงาม นี่ครับว้าวว้าวว้าว มีจอมปลวกไม่เข้าเลยอันตรายไม่มี ปลวกไม่ให้เข้าอันตรายปลวก ว้าวสวยงาม ตามท้องเรื่อง แม่อะไรเนี่ย ลงไปดูเลย เราไปดูไปชม ชมข้างล่างนะครับว่าเป็นยังไง ว้าว สวยงาม โอ้ มันมีอะไรข้างล่างต้องไปดูโอ้ ปลูกข้าวแบบไม่ต้องใช้น้ำนะครับเนี่ย มีอะไรวะข้างล่าง นี่ครับโอ้ โอ้ นะครับ นี่ครับข้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว ข้าวดอยข้าวดอย ว้าว โอ้สวยงาม นี่ โอ้ย อำเภอแม่ลาน้อยครับผมโอ้
你看到了。
สวยงาม โอ้โห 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 ลงตัวเนาะ อ๋อมีแตงป่ะเนี่ย
嗯。
ไม่มาเก็บอะไร ผักอะผมเหยียบเละเลยนี่ผักอยู่นี่
这哈头就买，呃，就买哈达大个后边不得你去黑。
ว้าว
老的。
นี่
我他他来的。
แชมป์